โอ๊ย
โอ๊ย กระแตเป็นอะไรไหมอะ
ไม่ต้องมาสนใจฉัน เอามือสกปรกของเธอออกไปเดี๋ยวนี้เลย สกปรกทั้งแม่ทั้งลูก อีเมียน้อย
หยุดค่ะ ใผกันแน่จะเป็นเมียน้อย บ่ฮู้กะกวนเนี่ยไอ้ต้าน่ะ คือเธอเป็นเมียน้อยแล้วทำไมมันมีลูกมีเมียแล้ว เนี่ย ตั๋วเหมือนคนลกเหมือนคนฉลาดแต่ง่าว
ชุดสวยอ่ะ
ได้ไหมสีเนี้ย ดูหน้าฉันเดินละ
เลิศ
อ้าว พวกเรา
อ้าวสวัสดีค่ะ
อ้าว มานั่งอยู่นี่เอง แล้วงานล่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแน่นะเนี่ย วันนี้ส่ง 4 โมงเลยเนี่ย
4 โมงคือวางปั๊บบนโต๊ะแน่นอน 100% อาจารย์คะ
ไม่ทำเป็นไฟล์เหรอ ผมทำ Google Form เอาไว้อะ
ได้ค่ะ
ส่ง hard copy มาก็ได้ครับ
มีทั้ง paper และ Google แน่นอนค่ะ
โอเค งั้นอย่าเกิน 4 โมงนะ มันเลทมาเยอะละ
ไม่เกินแน่นอนค่ะ
ครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
นะคะอาจารย์
ครับ
ไปจ้า
นิวเยียร์ รายงานเธอเสร็จแล้วยัง
ครับ
นี่จ้ะ
ถ้าฉันบ่เสร็จ เธอก็บ่เสร็จ
เอ้า อีแต่
นอ ยืมก่อน
แล้วทำไมไม่ทำมาคะหล่อน
คืนกูแอ่วดึกไปหน่อย กูขอ
อ่ะ แล้วทำไมถ้ากูส่งแล้วมึงไม่ได้ส่งเป็นยังไง
เอ้ย
รู้จักเหรอ
เออ กูรู้จัก
ใคร
ลูกคนใจ๊ตี้บ้านกู
แต่นางเก่งนะ แบบ กูเห็นทุกครั้ง ทุกครั้ง ทุกครั้งนางได้คะแนน top 3 ตลอด
แต่
จริง เก่งมาก
กูฮู้ละว่าใครจะทำรายงานให้กู เอ้ย อีเอ้ย
อ้าว กระแต
เออ ได้ยินข่าวว่าเฮียนเก่งกะ อ่ะ รายงาน ทำหื้อฉันกำ
รายงานอะไรอะกระแต
วิชาประวัติศาสตร์ เดดไลน์ 4 โมง เธอต้องทำก่อน ถ้าฉันบ่แล้ว นิวเยียร์ก็บ่ได้ส่งงาน
เอ้า ค่ะ อีนี่ เกี่ยวอะไรกับกูวะ
แต่นี่มัน 3 โมงแล้วนะ
บ่ฮู้ เธอต้องทำหื้อแล้ว ถ้าเธอบ่แล้ว เธอโดน โอเค ไป นิว ไปแอ่ว
แต่ฉันไม่มีคอมอะ ปกติไปทำที่ร้าน แต่ถ้าไปร้านตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้ว
เอา iPad ฉันไปทำก่อนก็ได้ ทำได้ ทำเป็นใช่ไหม เดี๋ยวกูไม่ได้ส่ง
เดี๋ยวทำให้
นะ
เอ้ย แม่เธออยู่ไหน
แม่ไม่สบาย เอื้อยเลยมาทำงานแทน
งั้นเหรอ ทำไปสิ ตรงนี้เก็บ เอื้อยยั่วโมโหกูเหรอ
กระแต มันจะเสร็จช้านะ
เธอมีหน้าที่ทำเธอก็ทำไป ทำไม ทำไป เก็บให้หมดเลย เก็บตรงนู้นด้วย ตรงโน้น เก็บให้หมด โอ๊ย
โอ๊ย กระแตเป็นอะไรไหมอะ
ไม่ต้องมาสนใจฉัน เอามือสกปรกของเธอออกไปเดี๋ยวนี้เลย สกปรกทั้งแม่ทั้งลูก
กระแต จะโกรธจะเกลียดอะไรเราอะว่าเราคนเดียว อย่าว่าแม่เอื้อยเลย
ทำไม ฉันพูดไม่ได้เหรอ คนชั้นต่ำ กูมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง
ว่าเริ่ม
เรื่องอีเอื้อยค่ะ อีเอื้อยนะมันสลีดมันไปอ่อยผู้ชายเหมือ มึงมาเชื่อแล้วมันอ่อยอ้ายกูแหม
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าย อ้ายที่เป็นฝาแฝดกูอ่ะมันอ่อยนะแล้วแบบกูก็อุตส่าห์หวังดีแบบบอกว่าแบบมันแบบดีอย่างอี้นะแล้วอ้ายกูก็มาเชื่อค่ะว่ากูใส่ร้ายมันนะมึงอ้ายกับกูอะพิษหัวกันนะมึง กูเครียดขนาดนั้นมึง
เห็นว่านิ่มๆแบบนั้นนี่ลายนะเนี่ย
มันแห่นสุดๆอะมึง แล้วก็มีแหมเรื่องหนึ่งนะมึงมันเมื่อแรงวันนั้นนะกูเห็นนะคนเฒ่าค่ะมาฮับมาส่งมาหน้าบ้านกูเห็นสองตาเลยมึง
เป็นสาวหรือเปล่าไปปรับปรามเขา
เพื่อนสาวห้ามึงอะก้ามันเป็นบ่าวเฒ่ามันมีลูกมีเมียแล้วอีเคยมันยังเอามึง
เป็นเมียน้อยเขาเงี้ยเหรอ
ใครจะอ่านนะอีนี่มันเป็นแห่นขนาดนะมึง
มันเกินเยียวยาไม่คิดเลยนะว่าคนอย่างนางจะเป็นนิสัยแบบนี้แบบ
เห็นเงียบๆค่ะฟาดเรียบค่ะ
เห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้
พี่บอกนับตั้งแต่กี่โมงมาบ่าเดียว
ค่ะ
แต่งวันนี้นะคะบ่ใช่ว่าแต่งแหมคู่
โทรมาหา5 โมงจะใจ6 โมงหนกเอามาให้ก็ดีแค่ไหนเนี่ยหล่อน
เอาอย่างมาละมืออย่างก็บอกฮุ
ก็แต่งไปเถอะค่ะ
ค่ะ
แล้วจะเอาไปไหนเนี่ยแต่งหน้าแต่งตา
แอวค่ะ
เที่ยวไหน
พับกะ
นายบอกว่าแม่หล่อนมาให้เธอกลางคืน
เอ้าฉันก็จุแม่ฉันก็ว่าฉันจะไปวันเกิดบ้านเธออ่ะ
อีพี่เอากูไปอ้างทำละ
แล้วถ้าแม่ฉันโทรมาเธอก็ต้องห้ามว่าฉันอยู่กับเธอโอเค
แล้วเอากูไปอ้างตลอดแล้วให้กูรับหน้าแทนแล้วจะไปนอนที่ไหนอะไรยังไงกับใครอะหล่อน
บัดต้องเสือกที่ฉันช่วยเธอจีบไอ้ตอดรอเธอยังไม่ว่าใด หรือว่าให้ฉันบอกความลับไอ้ตอดว่าเธอ
หยดหยดหยด นิดเดียวบ่นนิดบ่นหน่อยดอก
จะบอกไอ้ เอาช่วยกันหน่อยกันนะนะเพื่อนสุดที่รัก
ก็ได้ก็ได้
นะ เธออะ
แล้วจะกลับอะไรมายังไง
มาบอก ฉันจะเอานี่เอง
ก็ถ้าทำแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากอีเอ้ยนะจ๊ะ
มาเกี่ยววันนี้ฉันจะเล่าให้ฟังเธอ มาขึ้นมาใกล้ๆ
อะไรเริ่ม
วันนั้นนะค่ะฉันเห็นเศรษฐีมาฮับกูแรงเลยเธอเศรษฐีแล้วหันยามามันมีลูกมีเมียแล้วอีเอ้ยนะไปเธอเปิดหั่นเถอะ
ไม่น่าเชื่อนะเห็นนางเงียบๆอีดอก
แม่ เอ้าถ้ามันแบบ
เน็ตนะ
แม่นยังแบบปอนะคะถ้าอ่านนะแม่มันนะจะต้องมามีลูกกะอีเอ้ยมันจะมีป่อนะเธอ
ทำไมแรงอ่ะฉันไม่ค่อยจะชอบเลยไอ้พวกเมียน้อยเนี่ย
มึงจะไปเล่าให้ใครฟังก็ได้กูบอกว่า
ป้าแบบ
กระแต
อุ๊ยมาแล้วค่ะ
จะใส่ร้ายเอื้อยยังไงเอื้อยไม่ว่านะ แต่อย่าว่าแม่เอื้อยแบบนี้มันไม่ใช่อย่างที่กระแตพูดเลย
เอ้าแล้วพ่อเธออยู่ไหนล่ะ ฮะตอบมากะว่าพ่อเธออยู่ไหน ฮะ มาแปลกหน้าซื่อนี่ไปไปเพื่อพ้นรำคาญ
โอ้ยปัดแหงไปกระเหมือง
เนี่ยเหรอฉันจะย่ายมาได้กะ
ที
รำคาญหมดอารมณ์แต่งหน้า
ไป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 
เอ้านางเย้วเธอเป็นอย่างอันนี้ยะแต่งหน้ายังหมาง่อยฮะ
หล่อนเดี๋ยวนี้ไม่รู้ตอบเป็นอะไรอ่ะ ไม่ติดต่อหาฉันไม่มี การปฏิสัมพันธ์ใดๆเลยอ่ะ
คือมันมาโทรมาหาเธอเลยกะ อ๋อ
ไม่รู้ว่าหายไปไหน
หาว่าละวันนั้นนะเห็นนะมันไปนั่งกินข้าวกะอีนางเอื้ออย่างนี้
เยกแล้วเหรอ
เออนั่งกินข้าวหัวหาแล้วแบบจูจีกันเลยกูว่าละ
ผัวกระเทยก็ไม่เว้น
มันเอาหมด เชื่อกู กูว่าละมันมาแหมแล้วมึงตบสั่งสอนมันกูบ่ได้ยุแต่มึงต้องสอน
เอ้ย มานี่ก่อนนี้คือเรามีอะไรจะถามอ่ะ
ว่าไงอ่ะได้
เอ้ยรู้จักซอสพลังอิชิสามไหม
อ๋อ รู้จักตอส นิวเยียร์รู้จักได้วยเหรอ
ซอสเป็นแฟนของเรา
จริงเหรออุ้ยบังเอิญจังเลยอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ดู ฮัลโหลซอส
แต่นี่ขนาดแฟนเปื้อนฉันเธอก็ยังจะแย่งอยู่กะฮะอ้ายฉันเธอก็จะเอาแฟนเปื้อนฉันเธอก็จะแย่งกะเอ้ย
ทำไมเธอชอบใส่ร้ายเราจังเลยอ่ะ
เธอนี่มันเป็นคันสุดยอดเลยอะเธอ นี่ตบสักกำนี่ก็หา
เฮ้ยหยุดก่อนกระแตเดี๋ยวก่อน
นี่หยัง
ตอสโทรมาหาฉันแล้ว
มันว่าใดมันว่าใด
จริงๆที่ตอสหายไปอ่ะฉันก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าตอสเป็นมะเร็งอ่ะแล้วพอดีเขาไม่อยากจะให้ฉันรับรู้ไม่อยากให้ฉันเครียดไปด้วยไง แล้วก็เนี่ยตอสอ่ะได้เอื้อยช่วยเอาไว้นะเพราะว่าเอื้อยเรียนแพทย์คือตอสอาการดีขึ้นก็เลยพาเอื้อยไปเลี้ยงข้าว
คนยังมาในการจากเฮียนหมอ
เฮ้ยแต่
เนี่ยคือ
แกทำเงินแรงเกินไปหรือเปล่า
คนยังมันโดนที่ยังน้อยไปนะมึง
บางทีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะคบเพื่อนถูกคนหรือเปล่า
มึงเป็นเพื่อนกูนะอีนิว
ได้ไหมเอ้ย
อีนิว ไปมา
ตั้งแต่ทำบุญมานี่เนี่ยแบบพลังที่ความสวยมันกระจายมาตั้งแต่ได้เนี่ยบุญเป็นเมินเป็นนาน ต้องขอบคุณเธอหน่อยที่พาฉันไปทำบุญน่ะ หยุดอีแต่ตัวบเกย
ฮะ เออสองคนนี่เนาะสนิทกันเว้ยเนาะ
ก็ใครที่มันมีคุณค่ามากฉันก็จะสนิทด้วยวัยแบบนั้นละค่ะไม่ได้ไปเสียเวลาชีวิตกับเธอเป็นตั้งหนังตั้งนาน
ฮะแบบนี้เธอกล้าอุ้ยกับฉันละกันไอ้นิว เธอไปเปื้อนฉันนะ จะมาเติบเออวันนี้ฉันว่าจะไปกินร้านอาหารหรูไปอ่ะฉันจะเลี้ยงเธอ
พัก ไม่มีอีกแล้วค่ะเธอไม่ต้องมาข่มฉันด้วยของหรูของแพงนะคะจะบอกไว้เลยนะที่ตอสเขาเลือกฉันน่ะคบฉันเพราะนิสัยค่ะไม่ใช่ด้วยฐานะ และอีกอย่างหนึ่งนะฉันเพิ่งจะรู้มาเธอชอบว่าคนอื่นชั้นต่ำชอบลักขโมยและเธอล่ะตอสให้กำไรฉันมาแล้วเธอเอาไปแอบใส่เองหมายความว่ายังไงไม่ใช่ชั้นต่ำใช่ไหม
ปอเธอกล้าอุ้ยกับฉันกับไอ้นิวฮะ ต้องเลยเธอก็เหมือนกันนี่เอ้ยเธอยากคือฉันกับไอ้นิวพิดหัวกันนะเป็นเพราะเธอเนี่ยนะ
ไม่ใช่ค่ะเพราะเธอทำตัวของเธอเอง
มันนั่นน่ะเป็นคนยู่เองคนแย่จนตบสั่งสอนสักกำเหรออีเมียน้อย
หยุดค่ะใครกันแน่จะเป็นเมียน้อยบอกฮู้กับควรเนี่ยไอ้ต้าน่ะเฮ้ยเธอเป็นเมียน้อยนะทำไมมันมีลูกมีเมียแล้วเนี่ยตัวเหมือนคนลวกเหมือนคนฉลาดแต่ง่าวและแหมยาหนึ่งนะคนตีมาหับมาส่งเอ้ยอ่ะก็คือป้อของเอ้ยแล้วฮู้กอปัจจัยคนน่ะเธอฮู้จักกอบอกฮู้จัก
ป้อมันกะป้อมันจะลอยขนาดนั้นเลยกะฮะ
แล้วเธอเคยถามเขาก็บอกเคยถามเธอกึดเองเออเองทำตัวเหมือนคนฉลาดแต่กับง่าวเนี่ยแล้วอย่างใดคะไอ้ต้ามีลูกมีเมียแล้วคนตีเป็นเมียน้อยคือเธอ
มันมีลูกมีเมียแล้วอี มีลูก
เอา อย่าบอกว่าเธอท้องกับไอ้ต้า
นิวเยียมันแรงเกินไปไม่สงสารกระแตหรอ
ปล่อยมันไปเถอะคนอย่างมันน่ะต้องเจออย่างจะอี้ผ่อง
กระแต กระแต กระแต
กระแตล่ะ
อยู่ในห้องมันล็อกของไม่มีกุญแจ
ฉันเอง
เปิดเข้าไป
กระแต
ทำไมแกทำแบบนี้
คืออะไรอ่ะ
อันตรายแล้ว ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วน ก่อนที่ยาจะดูดซึมไม่งั้นตับวายแน่
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้มีคนกินยาฆ่าตัวตายค่ะ ด่วนค่ะ ที่หมู่บ้านพัทระค่ะ บ้านเลขที่ 577/2 ค่ะ ค่ะ ส่งรถฉุกเฉินมาด่วนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ กระแตแกทำอะไรลงไปเนี่ยแกทำอะไร
ฉันขอโทษ